อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 5.1 นะคะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 1 บทที่ 5 เวลาค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 96 ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเขียนบอกเวลาโดยใช้จุด แล้วก็มีการโยงเส้นจับคู่ หน้าปัดแล้วก็เวลานะคะ มาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ให้เขียนบอกเวลาโดยใช้จุดนะคะ อันนี้ดูจากภาพแล้วนะคะ ก็เป็นนักเรียนเรียนอยู่ในห้องเรียน ก็จะต้องเป็นเวลากลางวันแน่นอนใช่ไหมคะ เวลากลางวัน การเขียนบอกเวลากลางวันเนี่ยเราก็จะเขียนได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ก็คือตั้งแต่เวลาประมาณ 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกา 59 นาทีนะคะ ก็จะนับว่าเป็นห้วงเวลากลางวันค่ะ อันนี้ก็ดูนะคะว่านักเรียนอยู่ในห้องเรียนก็ต้องเป็นเวลากลางวันแน่นอนนะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 ห้วงเวลายังคงเป็นของเลข 10 อยู่นะคะ ก็คืออยู่ในห้วงเวลาของ 10 นาฬิกานะคะ 10 นาฬิกาก็ 10 จุด ต่อไปนาทีนะคะ เข็มยาวเลยเลข 9 มาแล้ว 2 ขีด ถ้าเข็มยาวชี้ตรงเลข 9 เนี่ยจะตรงกับ 45 นาที แต่ว่าเลยเลข 9 มาแล้ว 2 ขีดนะคะ เห็นไหมคะ ก็แสดงว่าเวลาเนี่ยผ่านมาแล้ว 47 นาทีค่ะ แสดงว่าเวลาดังภาพนี้นะคะ ตรงกับเวลา 10 นาฬิกา 47 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 จากภาพนะคะ เป็นเด็กผู้ชายที่กำลังนอนอยู่นะคะ แล้วก็มีพระจันทร์นะคะ แสดงว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยเป็นเวลากลางคืนแน่นอนค่ะ ห้วงเวลาของกลางคืนนะคะ ก็จะตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ไปจนถึงเวลาก่อน 6 โมงเช้านะคะ ก็คือตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกา 59 นาทีของวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ ทีนี้เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 ห้วงเวลาเป็นของเลข 8 นะคะ ห้วงเวลาเป็นของเลข 8 ในเวลากลางคืนก็ตรงกับเวลา 20 นาฬิกานะคะ มาดูเข็มนาทีคือเข็มยาวนะคะ เข็มยาวเลยเลข 3 มาแล้ว 3 ขีดเล็กๆ เห็นไหมคะ ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 3 เนี่ยก็จะตรงกับ 15 นาที แต่พอมีขีดเล็กๆ 3 ขีดเนี่ย คือเลยมาแล้วก็จะตรงกับเวลา 18 นาทีนะคะ เลยมาแล้ว 18 นาที ก็จะได้ว่าเวลาในภาพนี้คือ 20 นาฬิกา 18 นาทีนะคะ เราจะเขียนบอกเวลาโดยใช้จุด 1 จุดนะคะ หรือจะใช้จุด 2 จุดก็ได้ เครื่องหมายจุด 2 จุดก็คือเครื่องหมายทวิภาคนั่นเอง ต่อไปมาดูกันในข้อที่2ใหญ่ค่ะ ข้อที่2ใหญ่ให้โยงเส้นจับคู่เวลานะคะ โดยให้จับคู่ให้สอดคล้องกับหน้าปัดนาฬิกานะคะ มาดูกันค่ะ มาดูเวลา 13:30 น.นะคะ 13 นาฬิกาเนี่ย เข็มสั้นก็จะต้องอยู่ระหว่างเลข 1 กับเลข 2 นะคะ เข็มยาวอยู่ที่เลข 6 เพราะฉะนั้นให้เราโยงจับคู่ไปที่หน้าปัดนาฬิกา รูปที่ 4 ฝั่งซ้ายมือนะคะ ต่อไปเวลา 5:37 น.เข็มสั้นก็จะต้องอยู่ระหว่างเลข 5 กับเลข 6 นะคะ เข็มยาวก็จะเลยเลข 7 ไป 2 ขีดนะคะ ก็ให้โยงเส้นจับคู่ไปที่หน้าปัดนาฬิการูปที่ 3 ในฝั่งขวามือนะคะ ต่อไป 16:45 น.ค่ะ เข็มสั้นก็จะอยู่ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 นะคะ เข็มยาวชี้เลข 9 ค่ะ ก็แสดงว่าตรงกับหน้าปัดรูปที่ 4 ฝั่งขวาค่ะ ต่อไป 22:18 น. 22 นาฬิกานะคะ เป็นเวลากลางคืน แต่ถ้าเป็นในหน้าปัดนาฬิกานะคะ เข็มสั้นก็จะอยู่ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 ค่ะ เข็มยาวก็จะเลยเลข 3 มา 3 ขีดเล็กๆนะคะ ก็แสดงว่าเวลานี้นะคะ ให้โยงกับหน้าปัดนาฬิการูปที่ 2 ฝั่งซ้ายค่ะ ต่อไป 19:40 น.นะคะ ถ้าเป็นเวลาบนหน้าปัดนาฬิกานะคะ เข็มสั้นก็จะอยู่ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 นะคะ เข็มยาวชี้ที่เลข 8 ค่ะ ก็จะตรงกับรูปภาพหน้าปัดนาฬิการูปที่ 1 ฝั่งขวาค่ะ ต่อไป 21:49 น.นะคะ เวลา 21 นาฬิกาเนี่ย ถ้าอยู่บนหน้าปัดนาฬิกานะคะ เข็มสั้นเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างเลข 9 กับเลข 10 นะคะ เข็มยาวก็จะชี้ก่อนเลข 10 อยู่ 1 ขีดนะคะ ก็คือเลยเลข 9 ไป 4 ขีดนั่นเอง จะตรงกับรูปภาพหน้าปัดนาฬิการูปที่ 2 นะคะ ฝั่งขวาค่ะ ต่อไป 15:05 น.ค่ะ เข็มสั้นก็จะชี้ตรงที่เลข 3 ค่ะ เข็มยาวชี้ตรงที่เลข 1 นะคะ ตรงกับเวลาหน้าปัดนาฬิกาภาพที่ 1 ฝั่งซ้ายค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ 12 นาฬิกาค่ะ เข็มสั้นกับเข็มยาวก็จะชี้อยู่ที่เลขเดียวกันก็คือเลข 12 นั่นเอง ตรงกับภาพหน้าปัดนาฬิกาภาพที่ 3 ฝั่งซ้ายค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในหน้าที่ 96 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในหน้าที่ 97 ค่ะ หน้าที่ 97 นะคะ ข้อที่ 3 ใหญ่ค่ะ ให้เราเขียนเข็มนาฬิกาแสดงเวลาที่กำหนดนะคะ มาดูกันในข้อที่ 1 ก่อนค่ะ ข้อที่ 1 เนี่ย 6:35 นาที 35 นาทีเนี่ยเลยครึ่งมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเข็มสั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ระหว่างเลข 6 กับเลข 7 นะคะ เข็มยาวชี้ที่เลข 7 ค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 13:28 นาทีนะคะ 13:28 นาที 28 นาทีเนี่ยเกือบจะครึ่งแล้วนะคะ เกือบจะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นเข็มสั้นเนี่ยก็จะต้องเลยเลข 1 มานะคะ เลยเลข 1 มาเล็กน้อย จะอยู่ระหว่างเลข 1 กับเลข 2 นะคะ เข็มยาว 28 นาทีก็แปลว่าเลยเลข 5 มา 3 ขีดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 18:12 นาทีนะคะ 18 นาฬิกาเนี่ยก็เข็มสั้นก็จะชี้ที่เลข 6 นะคะ อาจจะชี้เลยเลข 6 เล็กน้อยนะคะ หรืออาจจะตรงกับเลข 6 ก็ได้นะคะ เข็มยาว 12 นาทีก็จะเลยเลข 2 มา 2 ขีดเล็กๆนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้ากลัวเบี้ยวนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดในการวาดเข็มก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 20:50 นาที 20 นาฬิกาเนี่ยคือเกือบจะขึ้นชั่วโมงใหม่แล้ว เกือบจะเป็น 21 นาฬิกาแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเข็มสั้นเนี่ยมันก็จะต้องเกือบจะชี้โดนเลข 9 แล้ว ประมาณนี้นะคะ เข็มยาวชี้ตรงที่เลข 10 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 4 ใหญ่ค่ะ เขียนเข็มบอกเวลาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขียนบอกเวลาด้วยนะคะ เขียนนาฬิกา เขียนเข็มนาฬิกาและเขียนบอกเวลานะคะ ดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ ตอนเช้านิดและครอบครัวไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ โดยออกจากบ้านเมื่อเข็มสั้นชี้เกือบถึงตัวเลข 7 และเข็มยาวชี้ที่เลข 10 นิดและครอบครัวออกจากบ้านเวลาใด เข็มสั้นเกือบถึงเลข 7 แต่ยังไม่ถึงนะคะ เกือบถึง เราก็วาดเลย เกือบถึงก็ประมาณนี้ เข็มยาวชี้ที่เลข 10 นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นิดและครอบครัวออกจากบ้านเวลาใด เข็มสั้นชี้เกือบเลข 7 แต่ว่าเวลาเนี่ยยังเป็นของเลข 6 อยู่นะคะ ไปออกกำลังกายนี่ก็ต้องออกจากบ้านตอนเช้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับเวลา 6 นาฬิกาค่ะ เข็มยาวชี้เลข 10 ก็แปลว่า ผ่านมาแล้ว 50 นาทีนะคะ ก็คือออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกา 50 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ ครูให้ลูกเสือและเนตรนารีออกเดินทางไกลในตอนบ่าย โดยเริ่มออกเดินทางเมื่อเข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลข 3 กับเลข 4 และเข็มยาวชี้เลยตัวเลข 4 ไป 3 ช่อง ลูกเสือและเนตรนารีเริ่มออกเดินทางเวลาใด เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 3 กับเลข 4เราก็เขียนเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 เข็มยาวเลยเลข 4 ไป 3 ช่อง 1 2 3 ก็ประมาณนี้ เลยเลข 4 ไป 3 ช่องก็แปลว่าผ่านมาแล้ว 23 นาทีนะคะ เข็มยาวอยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ก็คืออยู่ในห้วงเวลาของเลข 3 นะคะ การเดินทางไกลเนี่ยก็ต้องเดินเวลากลางวันใช่ไหมคะ เวลากลางวันที่เข็มหน้าปัดนาฬิกาชี้แบบนี้ก็จะตรงกับเวลา 15 นาฬิกาค่ะ และผ่านมาแล้ว 23 นาทีนะคะ ก็คือตรงกับเวลา 15 นาฬิกา 23 นาทีนั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่หน้า 96 97 เป็นแบบฝึกหัดที่ 5.1 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ